สวัสดีครับเพื่อน ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Def Jam Vendetta กันนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเลือกตัวละครจาก1ใน 4 อันได้แก่บริกทหารที่ถูกปลดประจำการอย่างไร้ศักดิ์ศรีพรูฟอดีตนักแข่งซุปเปอร์ไบค์แทงนักสู้ชาวญี่ปุ่นผู้ยิ่งใหญ่และอดีตนักบาสเกตบอลชื่อดังอย่างสไปเดอร์ ไม่ว่าเราจะเลือกใครเนื้อเรื่องจะเหมือนกันหมดครับ คลิปนี้เลือกทหารอเมริกันบริกส์
What are you doing here?
Oh, whoa, whoa, whoa. It's okay, it's okay. <laughs> He's going in for me tonight. Thanks, man. I knew you wouldn't let me down. Not after everything we've been through together, right? I know, my life's a disaster, so sue me. All right, this is it. Now just remember, you lose, I'm taking a dirt nap.
บริกจะถูกเรียกตัวให้มาช่วยแมนนี่เพื่อนของบริกที่ประสบอุบัติเหตุแขนหัก บริกต่อสู้กับนักสู้ในสังเวียนแต่ละคนไปเรื่อยๆ จนได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเดจาพ่อหนุ่มเนื้อหอมมีสาวๆมาแย่งด้วย
Why don't I give you a rub down? Hit the road, honey. This one's taken. By your corny ass? Nah, I think he's ready for a real woman. Ain't you, cutie? Come on, baby. Tell this skank what's what. You're about to get your face broken. That's what's what. <laughs> Bring it on, bitch.
และผู้ชนะก็จะได้ผู้ชายไปครอบครอง จากนั้นบริกก็ต่อสู้กับนักสู้คนอื่นๆต่อไป ในที่สุด NORE ก็ส่งข้อความมาท้าบริกให้ไปต่อสู้กันที่กริมมี่วิลบริกก็เดินมากับแมนนี่อย่างหล่อเลยโดยเสื้อผ้าชุดใหม่
Please tell me you didn't buy those clothes to impress Angel, because that'd be a serious mistake. And the last thing you want to be doing is pissing off. Oh, D-Mob, hey!
You out of retirement?
Oh, yeah, he's just helping me out, just these couple of times on account of my money needs.
You mean my money needs?
Yeah, that's right. Every time he wins, you get paid. It's good for all of us, D-Mob.
Good for us, but what's he getting out of the deal? Stare all you want, little man. I'm the one making her sweat now. Let's make this quick.
Stop it! Forget about him, baby. He means nothing to me.
แต่ก่อนที่จะไปถึงสังเวียนก็เกือบมีเรื่องกับดีม็อบดีนะมันมีปืนไม่งั้นโดนไปแล้ว ไม่นานหลังจากการต่อสู้แมนนี่เซ็นสัญญากับพวกนั้นและเข้าร่วมการแข่งขันแท็กทีมแขนหายแล้วสินะ หลังจากนั้นไม่นานบริกจะถูกท้าทายโดยลูดาคริสให้ต่อสู้กันในคลับลูด้าเมื่อมาถึงคลับลูด้าแฟนสาวของบริกจะไปกับผู้หญิงที่ชื่อคาร่าเพื่อตามหาคนที่ดีกว่าอ้าวทิ้งกันง่ายจัง
I'm tired of all these wannabe G's. Let's go find a real G-spot.
See you later, chump.
หลังการต่อสู้ดีม็อบดูถูกบริกและ แมนนี่ที่ไม่มี
So y'all think that was a fight?
อะไรเลยถ้าใครในคลับ ต้องการพลังและบารมีคนคน
That was no fight.
นั้นจะต้องเอาชนะดีม็อบให้ได้
And those two ain't shit. If you want to see real fighters,
ในการแข่งขัน Def Jam Tournament แมนนี่บอกให้บ
there's only one place to be.
ริกอย่าไปยุ่งแต่เขากลับเพิก
Yeah,
เฉย
I'm talking to nobody ever beats me.
Listen, I know what you're thinking, and it's a bad idea. Forget about Def Jam and stay away from D-Mob before this whole thing gets too <clears throat> personal.
ในที่สุดแองเจิลก็ต้องการจะคุยกับบริกจึงนัดเจอกันที่คลับเฟส แต่ว่านี่เป็นกับดักดีม็อบได้ส่งคนมา3คนเฮาพอกเกสและสโนว์แมนเพื่อมาหยุดบริก ไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขัน
Angel's not gonna make it.
Def Jam
D-Mob sent us in.
คน3คนพ่ายแพ้ก็วิ่งหางจุกตูดหนีไปโดยความโล่งอกแมนนี่ก็ใช้ไม้เบสบอลกระแทกเข้าที่หัวของบริกจนสลบไป
D-Mob called him my mark. He owns me, man.
เมื่อบริกตื่นขึ้นมาก็ต้องเข้าร่วมการแข่งขันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เอาชนะนักสู้ที่เก่งที่สุดของพวกนั้น
Last time, I took your precious little bitch and made her mine. Now there's nothing left to take. So I'm just going to kill you.
Go to hell, D-Mob! I am not yours to own.
จากนั้นดีม็อบก็ พยายามฆ่าบริกด้วยการยิงใส่แต่แมนนี่รับกระสุนแทนบริกจึงลากดีม็อบมาต่อสู้บนเวทีบริกมีชัยเหนือดีม็อบและนำแองเจิลกลับมาก่อนจากไปไม่ลืมที่จะยิ้มให้กับแมนนี่และนี่ก็คือเหตุการณ์ก่อน
I'll kill you both then.
Def Jam Fight for NY แล้วเกมนี้ก็จบลง